ระวังให้ดีมิจฉาชีพหลอกให้ทำใบขับขี่ ทุกวันนี้นะครับมิจฉาชีพออนไลน์เนี่ยปรับเปลี่ยนรูปแบบไปตลอดเวลา อย่างล่าสุดนะครับที่มีการออกมาเตือนกันก็คือ มีการตั้งเพจขึ้นมา แล้วก็หลอกว่าสามารถช่วยทำใบขับขี่ให้ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปสอบเองที่ขนส่ง ซึ่งเรื่องนี้นะครับกรมการขนส่งทางบกออกมาย้ำเตือนหลายต่อหลายรอบแล้วนะครับว่าไม่มีนโยบายให้คนอื่นมาสอบแทน หรือว่าสามารถทำใบขับขี่ได้โดยไม่ต้องสอบ เราจำเป็นจะต้องมาสอบเองที่ขนส่งนะครับหากว่าต้องการจะได้รับใบขับขี่ ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่แต่เฉพาะการที่เราถูกหลอกเงินเท่านั้นนะครับเพราะว่าต้องเสียค่าดำเนินการตั้งแต่ 1,000 ถึง 6,000 บาท แถมใบขับขี่ที่ได้มาอาจจะเป็นใบขับขี่ปลอมอีก ซึ่งถ้าหากว่าตำรวจไปเจอนะครับเราก็มีโทษทั้งจำทั้งปรับ ก็คือจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 5 ปี ปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 100,000 บาท แต่ถ้าหากว่าไปเห็นเบาะแสแบบนี้เห็นความไม่ชอบมาพากล แจ้งได้นะครับที่กรมการขนส่งทางบก สายด่วน 1584 ตลอด 24 ชั่วโมง